สวัสดีทักทายเพื่อนอยู่ในซ่องบ้านสวนยายทองจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะจ้ายายทองอยู่ในสวน ฟักทองมือนี่ยายทองกับเขาสวน ฟักทองมาตัดแขนง ฟักทองคือเก่าแหละจ้า หลังจากที่ยายทองตัดแขนงไปแล้วนะจ้าเขาก็สิ ออกหมากแบบนี้จ้าออกหมากมาแบบนี้แต่ว่านี่มันเป็นเลี้ยงกันสองขอเลยเนาะเพื่อนๆยายทองต้องเรียกเอา ขอใดขอหนึ่งไว้เนาะจ้าเรียกเอาหน่วยเดียวนะจ้าเพื่อนๆเลี้ยวไปเลี้ยงเออเฮ้ออยู่ มีแต่ดอกตัวแม่จ้าเลี้ยวไปที่เขาเห็นเหลืองๆแทบสิเข้าไปย่างบ่ได้เพื่อนๆมันดกแห้งมันดกหลายจ้า มันดกหลายครับ เริ่มออกมาดอกตัวผู้ก็เริ่มบานแล้วจ้าดอกตัวผู้นี่เริ่มบานแล้วเด้อเพื่อนแต่ว่ายายทองบอ บ่เก็บจ้าปกติดอกตัวผู้ยายทองจะเก็บขายเนาะจ้ะเนาะเก็บขายเพราะว่า แม่ค้าก็มักเพราะว่าเอาเวลาไปต้มไปแกงไปอ่อมไปลวกจังซี่ เขาก็สิแซ่บสิหวานจังซี่แม่จ้าดอกที่ตัวผู้ที่บานแล้ว อันนี้คือการเก็บตัดแขนง ขนาดแขนงของเขานี่จ้าแขนงของเขาก็งามขนาดนี้แหละจ้าแขนงงามงามเพื่อนๆเอาแต่ยอดแหนงได้นี่จ้ายอดแดงยอดแหนงนี่ก็ยังมีหมากแต่ว่ายายทองบ่เก็บไว้เนาะจ้ะเนาะ ตัดเขาออก แต่งเขาออก เพราะว่าให้เขาไปเจริญเติบโตกับ เคี้ยตัวแม่ นี่ตัวแม่เขานี่คือพวกตัวผู้เพิงก็มาตอมแล้วเพื่อนๆ เพิงมาผสมเกสรให้จ้าระยะนี้บ่มีการ ฉีดยาฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้นในสวนยายทองนะจ๊ะเนาะ ถ้ายายทองจะฉีดยาฆ่าแมลงก็ฉีดได้อยู่จ้ะฉีดได้ ก่อนที่เขาสิออกดอก ก่อนที่เขาสิออกหมากนี่ ถ้าเพื่อนๆอยากฉีดยาฆ่าแมลงก็ฉีดได้ด้วยจ้ะคันระยะเวลาส่ำนี้แล้วห้ามฉีดเด้อเพื่อนๆมันเป็นการทำลายธรรมชาติมันเป็นการทำลาย สิ่งแวดล้อมทำลายเผิงนะจ๊ะเผิงกำลังเริ่มมาหลายแล้วเพื่อนๆ นี่เผิงกำลังเริ่มมาหลายแล้วเด้อจ้ะ ยายทองกะสิ ปล่อยให้เขาผสมเกสรแบบนี้เขาสิมาเอาเกสรจากตัวผู้แบบนี้จ้ะแล้วเขาก็สิเอาไปผสมกับตัวแม่ให้เขายายทองบ่เคยเด็ดดอกไปผสมจ้ะ มีแต่ปล่อยแบบธรรมชาติแบบนี้เลยเพื่อนๆ นะจ๊ะขอบคุณในการรับชมจ้า